ขอบคุณบทบทเพลงเพราะๆจากทางสถานีนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการเกษตรก้าวไกลใส่ใจเกษตรกรอยู่กับน้องกุ้งแล้วก็น้องนุชนะคะ จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด วันนี้น้องนุชได้เล่าไปแล้วในส่วนของกระบวนการในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านปศุสัตว์นะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่กุ้งได้นำนำมาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกพืชต่างๆ ด้วยรวมถึงการงดจับสัตว์น้ำเอ่อน้ำจืดในช่วงฤดูน้ำแดงนะคะ แล้วก็มาเข้าสู่ในเรื่องที่เรื่องราวที่ทางน้องนุชได้เตรียมมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำปศุสัตว์ในพื้นที่ในช่วงนี้ สังเกตว่าฝนตกชุกมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในกระบวนการของการเลี้ยง เลี้ยงสัตว์ยังไงในหน้าฝนให้รอด ให้ปลอดภัยจากโรคระบาดต่างๆ เดี๋ยวจะให้น้องนุชได้เล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังว่าเลี้ยงยังไงให้รอดแล้วก็ เอ่อปลอดจาก โรคระบาดต่างๆ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องนุชได้เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งนะคะสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคกระบือ แพะแกะสุกร หรือแม้กระทั่งสัตว์ปีก ก็จะมีหลักการ เหมือนกันนะคะ ก็คือหลักการแรกเลย เราก็ต้องเลือกพันธุ์สัตว์ที่ดีนะคะ เลือกพันธุ์ยังไง พันธุ์ก็คือต้องได้พันธุ์ที่ อ่ามาจากแหล่งน่าเชื่อถือปลอดโรคนะคะ หลักการที่สองก็คืออาหารดีหรือว่ากินดี อยู่ดีนะคะ อาหารที่ดีมีคุณภาพ ปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายสัตว์แต่ละชนิดนะคะ อาหารที่ปราศจากสิ่งเจือปน เช่นพวกเชื้อราสารเคมีต่างๆนะคะ แล้วอยู่ดีก็คือระบบการจัดการที่ดีนะคะ ระบบการจัดการเริ่มตั้งแต่โรงเรือน ป้องกันลมฝน มีอ่างจุ่มเท้าก่อนเข้าฟาร์มนะคะ มีรั้วรอบขอบชิด ป้องกันสุนัขแมวนะคะ ป้องกันคนเข้าออกด้วยนะคะ มีพื้นที่ ให้สัตว์อยู่แบบสบายนะคะ ถ้าเป็นสัตว์ปีกก็ให้เหมาะที่จะออกมาคุ้ยเขี่ยได้ ถ้าเป็นโคกระบือก็ออกมาเดินเล่นได้นะคะ มีรั้วรอบป้องกันพวกสัตว์พวกสุนัขแมวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยระบบการจัดการด้านการทำวัคซีนนะคะ ซึ่งระบบการจัดการป้องกันโรคด้านการทำวัคซีนนี้ค่อนข้างจะต้องรัดกุมแล้วก็ทงทำตามรอบของแต่ละชนิดนะคะ วันนี้นุชขออนุญาตคุยเรื่องสัตว์ปีกแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนนะคะพี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกยังไงในช่วงหน้าฝนให้ปลอดโรคนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เหมือนที่บอกนะคะว่าหลักการเลี้ยงสัตว์มีอยู่สามหัวข้อใจสามหัวข้อหลักๆเลยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ปีกแบบประณีตนะคะ ก็คือเลี้ยงแบบยังไงเลี้ยงให้สบายให้อยู่แบบปลอดภัยนะคะ ก็มีอาหารกินที่ดีอยู่แบบสบายนะคะ แล้วก็มีการทำวัคซีนตามระยะที่กำหนดนะคะ แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเจอสัตว์ช่วงฤดูฝนเนี่ยมีการป่วยแล้วก็ตายลงนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำยังไงดีอย่าเพิ่งตระหนกนะคะ ก็บอกพ่อแม่พี่น้องของเรา อันดับแรกเลยนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ใกล้บ้านเลยนะคะ ว่าได้มีสัตว์ปีกป่วยตายลงนะคะ ห้ามเลยนะคะ ห้ามนำสัตว์ปีกที่ตายน่ะนำมารับประทานปรุงเป็นอาหารโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องทำลายฝัง โดยการฝังกลบซากพร้อมกับการฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเท่านั้นนะคะ ขณะจับต้องเราก็ต้องสวมถุงมือด้วยนะคะ สวมถุงมือเสร็จเราก็ต้องมีการล้างมือ ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคทันทีนะคะ ก็ต่อจากนั้นก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้พ่นยาฆ่าเชื้อภายภายในฟาร์มนะคะ อ่า ส่วนการประสานเครือข่ายนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ของเราเนี่ยสามารถที่จะประสานได้สามหน่วยงานเลยนะคะ หน่วยงานแรกก็ก็กระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นทางผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะพี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่สองก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าอสมว่าที่เรารู้จักกันนะคะ
อ่าผู้นำชุมชนในพื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สัตวบาล เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอ หรือแม้กระทั่งพี่ๆอาสาปศุสัตว์ทุกคนในหมู่บ้านได้เลยนะคะ เราจะต้องมีการเข้มงวดและก็ตรวจสอบการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีก ของเรานี่จะมีเครือข่ายอาสาปศุสัตว์เกือบทุกอำเภอเกือบทุกตำบลเลยนะคะพี่กุ้งค่ะ
ค่ะ
หรือว่าหากไม่แน่ใจพบเหตุสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติ อาจจะติดต่อทางช่องทางที่นุชได้กล่าวไปไม่ไม่ไม่ครบนะคะ ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โดยตรงสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ
ก็ตัวนี้ถ้าเป็นในวันก็ขออนุญาตเป็นช่วงเวลาวันเวลาราชการนะคะ
ราชการค่ะ
แต่ถ้าเป็นอยู่ในพื้นที่ก็สามารถแจ้งผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ได้เลยนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของกระทรวงเกษตรในพื้นที่ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นนอกเหนือจากวันเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับในส่วนของการดูแล สัตว์ป่วยตายในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้น้องนุชได้เล่าให้ฟังว่าการเลี้ยงสัตว์หน้าฝนจริงๆแล้วอ่ะเกษตรกรน่ะควรจะเตรียมการยังไงบ้างในส่วนของโรงเรือนอะไรต่างๆต้องเตรียมไหมในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเลี้ยงสัตว์ในหน้าฝนเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือโรงเรือนเนาะ โรงเรือนนี้ก็ต้องมีหลังคา มีรั้วรอบขอบชิด ป้องกันแสงแดด ลมฝนและสัตว์พาหนะที่เข้าออกในฟาร์มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องมีการเตรียมน้ำ อาหาร ยา และก็เวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะคะ อันที่สามก็จะเป็นการทำโปรแกรมวัคซีนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งอย่างที่นุชได้กล่าวนะคะว่าเขตต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ก็เพราะว่าเราจะต้องจัดสรรวัคซีน ซึ่งวัคซีนแต่ละตัวแต่ละชนิดสัตว์ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นวัคซีนปากเท้าเปื่อยสำหรับโคกระบือแพะแกะเนี่ย ทางกรมปศุสัตว์ของเราโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีรอบการจัดสรรวัคซีนให้ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ
ค่ะ
ให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ปีละสองครั้ง ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ ถ้าผู้นำชุมชนประกาศให้พา มีการประสานมาว่าจะมีการฉีดวัคซีนสำหรับโคกระบือหรือแพะแกะสุกร ก็ขอให้ความร่วมมือด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านเองนะคะ ข้อสุดท้ายนี่ถ้าเกิดเลี้ยงสัตว์ในหน้าฝนเนี่ยก่อนจะเข้าออกฟาร์มทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องมีอ่างจุ่มเท้าที่ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อเข้าออกฟาร์ม เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคที่มากับ รองเท้านะคะอาจจะ
มากับดินมากับรองเท้านะคะของตัวเกษตรกรเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นการป้องกันการเลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าฝนห่างจากโรคได้ง่ายๆนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะสำหรับการเลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าฝนจากน้องนุชนะคะแล้วก็มาต่อสุดท้ายเลยโครงการสุดท้ายเลยเป็นโครงการดีๆที่เอ่อเป็นความรับผิดชอบนะคะจากของกรมปศุสัตว์เป็นโครงการสานฝันสร้างอาชีพแล้วก็ยกระดับรายได้ของเกษตรกรเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางกรมปศุสัตว์ดูแลอยู่แล้วก็รับผิดชอบอยู่นะคะก็อยากให้น้องนุชได้เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของโครงการนี้รวมถึง ใครที่จะสามารถเข้าถึงโครงการดีๆแบบนี้ได้บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กุ้ง ค่ะ ก่อนอื่นที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการสานฝันนะคะ ก็จะสืบเนื่องว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราลดถอยลงนะคะ รายได้การส่งออกสินค้าก็ลดลงเนาะ การเพาะปลูกพืชบางชนิดก็ยังมีปัญหา ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ก็มีความห่วงใยต่อประชาชน โดยเฉพาะคนไทยที่ประสบปัญหาในอาชีพเดิมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผลกระทบจาก เชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ
โควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ
อ่า
ท่านก็เลย เน้นเห็นควรให้มีโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ฟื้นกลับมาโดยเร็วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราโดยท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็ท่านประภัสร์โพสุทนนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งท่านรับผิดชอบกำกับดูแลกรมปศุสัตว์ ก็ได้มีนโยบายแล้วก็ เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะคะ ท่านก็เลยมีการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงาน ธนาคารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และก็กรมปศุสัตว์ขึ้นในวันที่ แปด มีนา เอ่อ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็นข้อตกลง ให้ ระหว่างกรมปศุสัตว์และก็ธกสนะคะ เพื่อที่จะ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรลูกค้าเดิมอยู่แล้ว หรือว่าบุคคลทั่วไปรวมถึงแรงงานในกลุ่มภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตรให้มีอาชีพ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ โดยใช้แหล่งเงินทุนของธกสนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้นะคะ ก็ต้องเป็นเกษตรกร ของลูกค้าธกสเดิมอยู่แล้ว หรือถ้ายังไม่เป็นก็สามารถสมัคร ให้เป็นได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย และไม่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรนะคะ อีกทั้งจะต้องมีแผนในการประกอบอาชีพการเกษตร หรือประกอบการเกษตรตามแนวพระราชดำริ หรือตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงนะคะ หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร หรืออาชีพที่มีการลงทุนค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพให้ครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการลงทุนไม่มากนัก รู้สึกว่าคุณสมบัตินี้ผ่านไหมคะพี่กุ้ง <laughs> ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการกู้นะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพการเกษตรนะคะ แล้วก็อาชีพนอกภาคการเกษตร หรือแม้แต่กระทั่งการลงทุนค้าขายในครัวเรือนนะคะ เป้าหมายสินเชื่อของธกสนะคะ ทางรัฐบาลได้อนุมัติมา สามหมื่น ล้านบาท
โอ้โห
โดยใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารเลยนะคะ สำหรับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีความประสงค์จะกู้นะคะ เราก็สามารถยื่นกู้ได้สองช่องทางนะคะ อาจจะกู้เอง ได้ที่สาขาธกส
ท
ตามภูมิลำเนาเลยนะคะ
ธกสใกล้บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถยื่นผ่านทางช่อง ไลน์ แอปพลิเคชันของสำนักงานธกสในใกล้บ้านได้เลยนะคะ สำหรับวงเงินกู้ ขั้นสูงเลยนะคะสำสำหรับเกษตรกรเลยนะ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นสำหรับเกษตรกรหนึ่งรายหนึ่งท่าน
ก็
สามารถกู้ได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องไม่เกินค่าใช้จ่ายด้วยนะคะว่าสมมติว่า เขียนโครงการไปหนึ่งห้าหมื่น
อ่า
เราก็สามารถสามารถกู้ได้ห้าหมื่นนะคะอันนี้ตาม เขาเรียกว่าตามความต้องการของเกษตรกรจริงๆนะคะตามแผนธุรกิจนะคะ
ซึ่งขั้นตอนการพิจารณาก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ระเบียบของทางธกสด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งหลักเงินหลักการประกันเงินกู้หรือว่าคนค้ำนะคะโครงการนี้ดีมากเลยนะคะก็คือหนึ่งคนกู้สองคนค้ำ อ่าถ้าพี่กุ้งจะกู้อย่างเงี้ยให้นุชค้ำให้ก็ได้ค่ะ <laughs> แต่พอนุชจะกู้พี่กุ้งต้องค้ำให้นุชนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
<laughs> ค่ะประมาณนี้นะคะก็อีกหลักอีกหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะคะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะคะ
อ่า โอเค
อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างถูกนะคะถ้าเรากู้ใน อัตราดอกเบี้ยถ้ากู้มาในด้านกิจกรรมด้านปศุสัตว์ด้านประมงด้านเกษตรจะคิดอยู่ที่ร้อยละสี่บาทต่อปีนะคะซึ่งสามปีแรกเนี้ยจะสี่บาทต่อปี แต่พอปีที่สี่ที่ห้าปุ๊บก็ทางธนาคารธกสก็จะคิดตามเรท เอ็ม อาร์ อาร์ ของธกสนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นหกบาทยี่สิบ หกบาทห้าสิบหรือเจ็ดบาทอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางธกสนะคะ
ค่ะ อ่าแล้วแล้วขออนุญาตถามถึงกิจกรรมทางการเกษตรมีอะไรบ้างนะคะที่อยู่ในโครงการนี้เกษตรกรสามารถกู้ไปทำอะไรได้บ้างนะคะกู้ไปแสนหนึ่งทำอะไรได้
อ่า อ่านุชขออนุญาตพูดถึงสามกิจกรรมเลยนะคะเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลแนะนำให้สามกิจกรรมสามเมนูด้านด้านอาชีพนะคะด้านแรกก็จะเป็นด้านพืชนะคะก็จะสามารถ
ค่ะ
กู้ไปปลูกพืชด้านอาจจะเป็นพวกข้าวโพด
ค่ะ
กระชายขาวฟักเขียวฟักทองอันเนี้ยถ้าใครสนใจติดต่อที่เกษตรอำเภอได้เลยนะคะหรือแม้กระทั่งด้านประมงนะคะประมงก็กู้ไปเลี้ยงปลาพวกปลาตะเพียนปลาทับทิมปลาดุกแล้วก็กุ้งนะคะอันนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประมงอำเภอได้ทุกแห่งนะคะทีนี้ด้านของปศุสัตว์ล่ะคะด้านปศุสัตว์ของนุชนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเมนูด้านอาชีพการเลี้ยงสุกรขุน เลี้ยงโคขุนเลี้ยงแพะขุน หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงไก่ไข่การเลี้ยงเป็ดไข่ อีกตัวนะคะฮอตฮิตเหมือนกันจิ้งหรีดค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นศาสตร์เศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะสังเกตว่ามีเกษตรกรหลายๆท่านเริ่มมีการเอ่อมาหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นอาชีพเสริมได้นะคะนอกจากการทำนานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หากสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วโอ้อยากกู้เงิน หนึ่งแสน บาท <laughs> มาประกอบอาชีพ ด้านปศุสัตว์ด้านประมงด้านเกษตร เราสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย ถ้าไปด้านปศุสัตว์นะคะ ก็จะมีใบสมัครเข้าร่วมโครงการสานฝันนะคะ สามารถไปติดต่อรับได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ทุกแห่งเลยนะคะ ตามพื้นที่ทะเบียนบ้านที่เราอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็จับมือกันสามคน หรือว่าบางคนอาจจะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครจับมือกันสามรายก็หนึ่งคนกู้สองคนค้ำนะคะ เหมือนที่บอกวางแผนธุรกิจไปว่าเราจะ
เอาไป
เลือกอาชีพอะไรด้านไหนนะคะ
ค่ะ
อ่า
ในส่วนของกระบวนการก็คือต้องมีการวางแผนธุรกิจด้วยนะคะ
ใช่ ว่าเอาเงินแสนหนึ่งหรือว่าห้าหมื่นเนี่ยมาทำอะไรมีตลาดรองรับที่ชัดเจนไหมประมาณนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็สมมติลูกค้าธกสนะคะ แล้วก็นำไปยื่นที่สำนักงานธกสในสาขาทุกพื้นที่ได้เลยค่ะ
จริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะ เป็นโครงการที่มาช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรนะคะ ในช่วงของโควิดก็ว่าได้นะ
ค่ะ
สำหรับเกษตรกรที่มีความประสงค์แล้วก็ต้องการที่จะกู้เพื่อมาประกอบอาชีพทางการเกษตรทั้งสามด้าน พืชประมงปศุสัตว์ ก็สามารถติดต่อหน่วยงาน
ค่ะ
เอ่อ ทาง เอ่อ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ หลายๆส่วนก็สามารถติดต่อได้รวมถึงเดี๋ยวให้น้องนุชได้ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งว่าช่องทางในการติดต่อสื่อสารสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดติดต่อได้ที่ไหนยังไงรวมถึงอยากกู้ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนนะคะ
ค่ะสำหรับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สามารถติดต่อเบอร์โดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากกู้นะคะ ก็สามารถเข้าไปขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะคะ ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอของเราในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะมีใบสมัครให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้กรอก แล้วก็ทางปศุสัตว์อำเภอก็จะเป็นคนรับรองขึ้นทะเบียนการเลี้ยงสัตว์ให้นะคะ ท่านก็สามารถยื่นนำใบนี้ไปยื่นได้ที่ธกส.ได้ทุกสาขาได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ ก็ขออนุญาตขอบคุณ ขอบคุณน้องนุชนะคะ วันนี้
ค่ะ
ที่มาเล่าเรื่องราวการเลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าฝนรวมถึง เอ่อ โครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพนะคะ ที่เป็นนโยบายของทางรัฐบาลแล้วก็รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาสนับสนุนให้เกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิดนะคะ ก็ติดต่อข้อมูลสอบถามได้จริงๆไม่สนับสนุนให้กู้นะ แต่ว่าเป็นนี้เป็นโครงการดีๆที่มาช่วย support มาสนับสนุนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ที่ให้ไปแล้วเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
รวมถึงหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรที่อยู่ใกล้บ้านติดต่อได้ทุกหน่วยงานเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะรายการเกษตรก้าวไกลใส่ใจเกษตรกรก็หมดลงแล้วนะคะขออนุญาตขอบคุณท่านผอ.สมทรงเผือกผลท่านผอ.สวทสุรินทร์แล้วก็พี่ๆทีมงานที่สวทสุรินทร์ที่สนับสนุนการจัดรายการในวันนี้นะคะพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ